สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามา test เครื่อง milling นะคะ Milling KGP นะคะ ตัวนี้ขนาดโต๊ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยคูณสองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร นะคะ ปี หนึ่งเก้าหกเก้า นะคะ ตัวนี้เป็น Makino ค่ะ ใช้งานได้ปกติเดี๋ยวเราจะมา test กันนะคะ
แกน Y เป็น manual
แกน Y เป็น manual ค่ะ
แกน Z ก็ manual แกน X เป็น auto
อ่า แกน X Auto ค่ะ Y Z Manual วันนี้รอบความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม นะคะ
นี่อยู่รอบพันสี่แปดสิบ
อ่า ดูรอบพันสี่ก่อนพันสี่แปดสิบ
มีรอบสองพันสอง
อ่ารอบสองพันสองนะคะ เห็นแล้ว ตัวนี้จะไม่มีรีเนียร์นะคะ กับ feed auto ไม่มี
รอบสี่ร้อยสี่สิบ
อ่านี้รอบสี่ร้อยนะคะ
ช้าสุดร้อยสาม
ร้อยสามสิบค่ะ อ่า ใช้งานได้ปกตินะคะ
งานได้ปกติ
feed เป็นออเป็น manual เนาะ
อืมสี่เป็น manual
อ่า นี่ค่ะ มาปรับองศาได้นะคะ Makino ค่ะ ปีหนึ่งเก้าหกเก้า ใช้งานได้ปกติค่ะ